สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot of Butterfly วันนี้เราจะมาทำแรนดอมกันนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องราวของคุณ ว่าเรื่องราวของคุณ เป็นยังไงบ้าง ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วรู้สึกว่าพลังงานนี้ไม่ใช่ตัวตนของคุณก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานโดยรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่ง รับแต่พลังงานดีๆนะคะ บ้านผู้อ่านอยู่ต่างจังหวัดขออภัยหากมีเสียงรบกวนบ้าง ผู้อ่านขออนุญาตเปิดไพ่ขอดูพลังงานของท่านกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับทางช่องนะคะ ผู้อ่านขออนุญาตเปิดไพ่ขอดูพลังงานตัวตนของคุณกันนะคะ The Magician Seven of Cups Three of Pentacles The Star และก็ The Empress พลังงานตัวตนของคุณ คุณเหมือนอยู่ในช่วงของการพิจารณา รอการตัดสินใจ อะไรบางอย่าง ในความสัมพันธ์นี้ หรือคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ คุณจะเลือกทางเดินไหน พลังงานของคุณ คุณอาจจะเป็นนักวิชาการ ครูบาอาจารย์ คุณเป็นคนดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นดาวเด่นดาวดังในองค์กร อาจจะเป็นดารานักแสดงยูทูบเบอร์ หรือเป็นคนที่โดดเด่นมีความสามารถ คนที่คนอื่นมองเข้ามาหาคุณ คุณดูเป็นคนเพียบพร้อม บุคลิกภาพ การวางตัว ดูสง่างาม คุณอยู่ในสถานการณ์ที่ยังตัดสินใจไม่ได้ ในความสัมพันธ์ เหมือน มี ทางให้คุณเลือก มีคนมาให้คุณเลือก แต่คุณก็ยัง อยู่ในช่วงของการ วิเคราะห์ ไตร่ตรองว่าสิ่งไหนจะดีสำหรับคุณ แน่นอนค่ะ สิ่งที่คุณกำลังเลือก ถูกต้องแล้วที่คุณจะมีการ คิดมากในความสัมพันธ์เนี่ย เพราะว่า บางคนที่เข้ามาหาคุณ อาจจะหวังผลประโยชน์ บางคนมาแค่ เล่นๆ มีทั้งหวังดีและประสงค์ร้าย แต่คุณเป็นคนเก่งค่ะ ตัวตนของคุณ The Magician บ่งบอกว่าคุณสามารถ ดูออก สามารถมองคนออกว่า ใครดีไม่ดี ใครเข้ามา ในชีวิตคุณเพื่อหวัง ผลประโยชน์ คุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณมองคนออก คุณเป็นคนที่มีความสามารถในตัวอยู่แล้ว เดี๋ยวผู้อ่านขอเปิด ดูพลังงาน ของเขาคนนั้นกันนะคะ เขาคนนั้นเป็นใคร ดูพลังงานเขาคนนั้นกันนะคะ อนาคตของคุณ เขาคนนั้นเป็นใคร The Fool Four of Wands The World The Star Three of Pentacles พลังงานของเขาคนนั้น อัตราตัวตนของเขาอะเหมือนมีบุคลิกภาพที่ตรงกับคุณ มาก มีความชอบ มีความ อะไรที่คล้ายคลึงกัน เป็นไปได้ว่า เขาคนนั้นเป็นคนต่างชาติต่างภาษาหรือทำงานเกี่ยวกับองค์กรการต่างประเทศเดินทางบ่อย ชอบการท่องเที่ยว แล้วเขาคนนั้นเป็นคนดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนที่ เป็นดาวเด่นดาวดังในองค์กร ดารานักแสดงยูทูบเบอร์ เช่นเดียวกับคุณนะคะ เป็นคนที่ คนรู้จักมากมาย มีความเด่นดัง พลังงานของเขา เขาเป็นคนชอบอิสระ ชอบการท่องเที่ยว ไม่ชอบให้ใครมาบังคับ เขายังมีพลังงานของการตัดสินใจอยู่เหมือนกัน เขาก็อยากที่จะมีใครสักคนที่มาสานสัมพันธ์ คนที่เขาเลือก คนคนนั้นก็ต้องเป็นคนที่จะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น ไปด้วยกันได้ทั้งความคิด ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อมันไปไกล เดี๋ยวเรามาดูว่า เอาคำคุณกับเขาจะเป็นยังไงคะ พลังงานของคุณกับเขา จะเป็นยังไงต่อไป The Tower Three of Wands Two of Pentacles The Magician The Empress พลังงาน มันเหมือนกับว่า คุณกับเขาเมื่อก่อนเคยสานสัมพันธ์กันแล้วอาจจะมีการจบ เคยจบในความสัมพันธ์กันมาหรือเปล่าคะ และมันเป็นพลังงาน ขออภัยนะคะ พลังงานของคุณกับเขาเหมือนที่ผ่านมาอาจจะเคยดีลกันมาแล้ว เคยรู้จักกันมาแล้ว แล้วก็เคยจบกันมา ณ ตอนนี้ คุณเหมือนคุณกับเขาอะเหมือนพยายาม ที่จะพัฒนาตัวเอง พัฒนาความสัมพันธ์ เปลี่ยนแปลงตัวเอง อะไรไม่ดี อะไรที่ต้องปรับปรุง คุณสองคนเหมือนพยายามที่จะให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้น มีการเฝ้ารอ ให้ความสัมพันธ์เนี่ยให้คุณคุณกับเขาอะ มีการเฝ้ารอให้ คุณกับเขาได้กลับมา สานสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง มีพลังงานของการเฝ้ารอและเป็นพลังงานที่ เหมือนต่างคนต่างฝ่าย ต่างปรับปรุงพยายามเปลี่ยนแปลง อยากให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันดีขึ้น อะไรไม่ดี ก็พยายามปรับปรุง คุณสองคนมองกันและกัน มองอีกฝ่าย เหมือนเป็นคนที่ดูแล take care เป็นคนที่ใช่ เขาอาจจะ ดูแล take care คนดีหรือคุณเป็นคนที่ดูแล take care เขา เหมือน คนที่เพียบพร้อมเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกช่วยเหลือกัน นะคะ เหมือนคุณกับเขาได้ ไตร่ตรอง ถี่ถ้วนดีแล้วในความสัมพันธ์เนี้ยว่าคุณสองคนที่ผ่านมามันจบไป ไม่ดีอะไรให้มันลืมไปทิ้งไป เรามาพัฒนาเปลี่ยนแปลงดูแลกันและกันให้มันดีขึ้น นะคะ พลังงานของคุณเป็น อนาคตเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวผู้อ่านขออนุญาต เปิดไพ่ Oracle Card ว่า Oracle Card จะแนะนำอะไรคุณคะ Finding Career สิ่งใดที่พวกคุณมองหาที่คุณมองหาใฝ่ฝันกันอยู่ มันเป็นสิ่งที่ดีและ คุณ จะได้รับการปกป้องดูแล ซึ่งกันและกัน ความฝัน ครอบครัว สิ่งไหนที่คุณ มองร่วมกัน อยากพัฒนาร่วมกัน สิ่งนั้นมันจะได้รับการปกป้องดูแล take care ซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ดังฝันที่คุณใฝ่ฝันสิ่งสิ่งที่คุณมองหาอยู่ คุณจะเข้าใจซึ่งกันและกันและจะดูแล take care กัน นะคะ ขอให้สุขสมหวังสำหรับท่านที่รับชมนะคะ เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ